ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็พอดีตัวนี้เพิ่งมา ก็รอประมาณ10 วันนะครับ สั่งจากจีน ก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ตัวแท่นกดนะครับ ตัวนี้ บล็อกนะครับที่เคยว่าจะเอามาให้ดูเนาะแต่ไม่ได้แกะเอามาให้ดูเนาะเอาดูคร่าวๆ นี่นะครับบล็อก ตัวนี้รุ่นกด อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างธรรมดาเนาะ นี่นะครับอย่างที่เขาใช้กันทั่วไปในไทยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นบล็อกตัวเก่าเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เอามาให้ดู นี่นะครับบล็อกตอก ตัวนี้กำลังจะปรับตั้งมันอยู่นะครับ ระดับความสูงความต่ำ ก็หาอยู่ตรงนั้นว่ามันตั้งตรงไหน มันตั้งทางหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวตั้งมัน เปิดไปแล้วเจอแล้ว แต่ไม่มีหกเหลี่ยมอีกต้องหาหกเหลี่ยมก่อน นี่ก็จะมาแบบนี้เนาะ ครอบ อันนี้ก็เอาหน้าตามันมาให้ดูนะครับ ไม่มีอะไร เจ้าตัวนี้เขาว่าใช้ดี เลยลองเอามาใช้ดู โอเคครับ เดี๋ยวไปลองตั้งแล้วก็ใช้งานก่อน น่าจะ work อยู่เนาะตัวเบ้อเร่อเลย ดูในรูปตัวนิดเดียว ตัวนี้ใหญ่มาก นำเข้าจากจีนมาก็ ค่านู่นค่านี่ก็หมดไป 5,000 กว่าบาทนะครับ เฉพาะเจ้าตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปตั้งมันก่อน ไปหาหกเหลี่ยมก่อน ก็ไม่มีอะไร เอามาให้ชมกันเฉยๆว่าชุดตอกที่เขาใช้กันมันเป็นแบบไหน ตัวนี้นะครับ กับตัวนู้น แต่ตัวนี้จะแพงนะครับ ตัวนู้นจะถูกกว่านะครับ ตัวนู้นขายอยู่ในไทยอยู่ประมาณ 1,700 ถึง 2,000 กว่าบาทนะ ถ้าผมจำไม่ได้ แต่ตัวนี้ที่ขายอยู่ในไทยก็รู้สึกว่าจะราคาอยู่ 6,800 นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ไปหากุญแจตั้งก่อน ไปแล้วครับ